อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง มามามาครับ กิน จุเนื้อเสือนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยเนื้อเสือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไขมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จริงๆเนื้อเสือเราก็ได้ชอบแบบแรงๆแล้วเขาไขมันเยอะๆหน่อยนะฮะ ไม่ใช่ไขมันเขาเรียกว่าอะไรอันนี้มันกรึบๆอ่ะ มา มาครับพี่น้อง ต้องหั่นก่อนดิ เห็นป่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ จะกินที่มันมีไขมันก่อนกินกับข้าวมันถึงจะแซ่บ หิวข้าวลายพี่น้องเพิ่งไปตลาดมานั่นแหละครับ ทำเขาบอกพี่ทำไม มันไม่เป็นสีแดงอ่ะเขาบอกว่าไงด้วย <laughs> เขาบอกว่า อ๋อ พอเลือดเขาก็เอาไปทำเป็นรับเลือดหมดแล้วไงมันก็เลยไม่มีเลือดค่ะ ก็ไม่รู้จะว่าไงนะต้อง โคน แจ่วคมๆครับพี่น้องแซ่บๆแจ่วเราเนี่ยอร่อยมากเลยเห็นปะ พอ ทำไมเอามากในเกินไปมาเกินไปนะ ไฟอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไฟมันอันนี้เกินไปครับพี่น้องจ่อลงมา ทำให้สายตาเสีย ถ้าไม่ใส่ไฟข้างบนมันก็ไม่พอไง หิวข้าวครับพี่น้องมา มาเลย เดี๋ยวเรากินไส้กรอกกันนะ
โอ้อยู่นะ
ก็ช่วยอยู่มา
น้องจะร้อง เด็ก
เหมียว
ไม่ต้อง
มา
จะไปซื้อนี้ให้แมวด้วย ไม่อยากกิน
ไปซื้ออันนั้นมาเลยแนวจวดมาให้หน่อย เอากระป๋องเดียวพอ
เสื้อทิ้งสิ
เอาเงินแบงค์พันไปแจกก็ได้
ร้อน
เดี๋ยวรอกินแล้วจวดพร้อมกันนะคะพี่น้อง โอ้โห แซ่บแซ่บนี่มันจูหลับดึกอะครับ จะได้กินเปล่าวะวันนี้
ร้อนขอบโถเดียวพอ เดี๋ยวมาเร็วเร็วเร็ว โอ้ย ก็เป็นนั่งหรอ นี่
วิ่งตามกันเลยมั้ย
เร็ว มา
กำเขาจุ่ม ขี้เพี้ย อย่างเงี้ยพี่น้องจะได้เห็น ถ้ากินกับข้าวครับกินแบบเป็น ไขมันแบบมันๆเนี่ยอร่อยมาก เป็นต้องหั่นบางกว่านี้หน่อย เชื่อว่า มันแบบตึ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 บ มันหนาเกินไปแล้วมันก็เคี้ยวยากเนาะ กินแบบให้มันพออร่อยอร่อย จุ่มลงไปโจดเลย นะครับ ผักไผ่ ถ้าเป็นซื้อล่องไทยนะครับไอ้ตรงไหนมันก็รู้สึกเหนียวนะแต่มันอร่อย นี่เลยครับพี่น้องเอ้ย จดๆเลยครับ สุดยอด ของมากเนาะ อืม
มาลูกมา
เอาโครงมาให้หน่อย
200 ใช่ไหมลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาถุงใส่อะ
แนวจดแนวจด
เอาถุงนี้เหรอ ฮะ ถุงนี้เหรอ เอากระดาษทิชชู่ห่อดิ อะไรมันก็จะ
ก็จะเอาถุงทำอะไรเอามาถุงฮะในใส่ขยะ
นึกว่าเอาไปห่อ อ่ะ นั่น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 
ราคามันเปลี่ยนแล้วเนี่ย
เออรู้จักมันก็ดีนะ ไม่ต้องจ่าย ร้อนจะตายเลย ร้อนจะตับแหลกเลย
อืม
ร้อน มันไม่จบหรอก10 บาท
อืม
ก็เยอะแล้วนี่จะรู้ว่า เหนียว ก็ซื้อเลยหัวหนึ่ง แม่สั่งถึงแล้ว ถ้าแมวอ้วน
หมดแล้วค่ะ
99 30 30มีแต่แป้ง
ไปเปลี่ยนหลังคาใหม่มาครับพี่น้อง ไฟมันสว่างเกินไปโอ้ตก เราทำไงวะทำยังไง เป็นผักผาไม่ทำ อืมลืม
อืม
ที่ไหนเนี่ย
สุพรีมกับ นครนนท์
นั่นสดๆเหรอ
โคราชเอ้ยสโมสร
แนวจด แนวจดแนวจดโอ้ยแห้งหมดแล้ว
มัน อยู่วะ มากินอะไรนะ
อร่อย อืม ซื้อมาครึ่งโลกินไม่หมด
สอน มันมีทีมชาติลงทุกทีม เรื่องระวัง
อะไรจะไม่ซึมชัดไหมอ่ะ
มันมีเล่นปนเปกันแบบเนี้ย ทีมชาติลงสับเปลี่ยน น้ำไม่อยู่
คนแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเค็มไป อืม ไทยข้างล่างเหรอ
ประเทศไทยด้วยกันแต่เป็นสโมสร ฝั่งที่ชนะ
แบบว่าโรงเรียนกับโรงเรียนนั้นโรงนั้นเรียนโรงจังหวัดนั้นจังหวัดนี้แข่งกันฮะ
เป็นสโมสรจัดขึ้นสโมสรพวกมหาวิทยาลัย ฝั่งที่จะชนะมีวิลาวันมีปลื้มจิตแล้วก็มีใคร ฝั่งนี้มีไอ้ บีม เออฝั่งนี้มีไอ้เพียวด้วย มันเป็นเล่นสับเปลี่ยนกันนะ วันที่ 5เกาหลีกับจีน มันชนะละ พรุ่งนี้ชิง ชิงกับอะไรไม่รู้ ไม่รู้
20 นาทีนะฮะ แนวจวดแนวจวดพี่น้อง เอ้ยเมื่อกี้จะวัดดีพี่น้องยังไม่รู้นะจำไม่ได้ เจ้าดีครับเจ้าดีครั้งนึงก็แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาเบิ่งวิดีโอ แล้วก็ที่มาให้กำลังใจนะ ตอนนี้ก็ คนติดตามก็ 9,000 กว่าคนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้รับจดหมายจาก Google AdSense นะครับ พินอะไรนั่นนะ หวังว่าได้รับข่าวดีเร็วๆนี่เนาะขอไปแล้วครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ได้รับจดหมายเนี่ย เราก็ เราจะไปตามถึงอเมริกาด้วยหรือว่าตรงไหนที่มันมา ที่จดหมายมาเราจะไปตามถึงนั่นนะ <laughs> ถ้าเขาถามว่าไปไหน มาตามพินบ้างสิ มาหาพินมา <laughs> อ๋อ พินอยู่นครพนมบ้างสิ พูดเป็นหนังการ์ตูนไปเลยเนาะ มาไม่มาก็เอาเวรเอากรรมมันว่าแล้วแต่ ฉันจะร้องเพลงให้ฟังว่าเพลงฉันนั้นไม่มีลิขสิทธิ์เลย ฉันกินลาบก้อยชอยจุ๊ แต่ฉันไม่เจ้าชู้ให้เธอเสียใจ ลาบก้อยชอยจุ๊ของฉันมันอร่อยถึงไหน เธออย่าลืมให้กำลังใจช่องฉันคนเดียว แน่ ฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่ฉันชอบกินจู้ที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด ก็มันหยุดรักเธอไม่ไหว <laughs> เพราะว่าหัวใจฉันตั้งหัวใจฉันว่างให้เธอทุกคน นะครับ จดๆเลย เนาะ
โอ้โห จบแล้วเหรอ ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาอีกอะ
อาจิน คืนนี้ฉันนอนกับเธอได้ปะ อ่า
ได้หมดแหละ
<laughs> นี่หมออะไรหมดเนี่ย
กลัวแต่ไม่นอน
จู้จริงๆเลย
กลัวแต่ไม่นอนใช่ไหม
เนี่ยครับพี่น้อง อย่างเงี้ยมันถึงแซ่บ ช่องคำแน่เอาไว้ก่อน อิ่มแล้ว รักเพื่อนทุกคนนะครับ รักมากๆเลย ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เรายังไม่ได้รับพิน เรายังไม่ได้รับเงินจาก YouTube สักบาทนะ ที่เรากินเพราะว่าเราชอบ เพราะว่าเราหลักกิน เราชอบกินแบบนี้ เนาะ ในว่าเพิ่งเคยเจอนะ ว่าเขาตั้งชื่อมันว่า เขาเรียกชื่อว่าแนวโจดใช่ไหมแม่พี่น้อง เฉพาะใน Facebook เขาอ่านใน YouTube เขาเรียกแนวโจดใช่ไหม เพิ่งเคยเห็นนะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปซื้อเขาเขาบอกถามว่าเอามาชื่ออะไร มาชื่อแนวโจดเขาบ่รู้จักเนาะเพราะต้องกระป๋องเขาไม่ได้เขียนว่าแนวโจดเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกที่คนเขาเรียกว่าแนวโจดเนี่ยคือใครเนาะอยากรู้จังแนวโจด อิ่มแล้วทีนี้
จบยังจะได้
อิ่มแล้วก็
ฟัง
ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีอะไรสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ รักทุกคนนะครับ I love you 我爱你
Sangat bagus,
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
dan
มันเป็นคนต่างประเทศนี่
jauh sama liga di Indonesia.
เสียงเหมือน
What did she say?